สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับวังนะครับที่เดิมที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย68แยก1มีนบุรีกรุงเทพนะครับ วันนี้นะครับมีรถเทรลเลอร์เข้ามาอีก1คันนะครับบรรจุรถประมาณ8คันนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สาขา2ของบริษัทเพชรยนต์เลยนะฮะก็มีรถมากมายนะครับตอนนี้นะฮะ นะที่บริเวณสาขารถมือ2ของเพชรยนต์เนี่ยเรามีประมาณ 30-50 คันอยู่ตรงนี้บริเวณนี้นะฮะลูกค้าสนใจคันไหนนะครับสอบถามเพิ่มเติมนะครับแอดนะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเจาะลึกนะครับในส่วนของตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆกับรถที่เข้ามาเป็นเทรลเลอร์อย่างนี้เลยนะครับ8ลำนะ8คันเข้ามาเรียบร้อยคันนี้นะฮะเป็น Altis นะครับนะเป็น Altis หมดเลยนะครับทั้งเครื่องยนต์ 1.6 ตัว G นะฮะอาจจะมีบางคันนะบางคันที่เป็น 1.8 นะครับเรามาดูรายละเอียดของรถตรงนี้ก่อนนะฮะ นะถ้าเป็น คันแรกด้านหลังสุดนะครับนะรถสวยๆนะอาจจะมีรอยนะครับตามการใช้งานนะครับนะตามการใช้งานนะตรงนี้เราเก็บงานให้เรียบร้อยไม่มีปัญหานะฮะในส่วนตรงนี้นะครับ คันนี้ด้านล่างสุดก็จะเป็น 1.6 ตัว G นะฮะปี 2017 นะครับด้านบนก็จะเป็น 1.6 ตัว G เป็น 2017 เช่นกันนะครับอันนี้นะสองคันแรกเลยนะฮะ นะ คันถัดมานะครับด้านบนนะครับด้านบนนะก็เป็นปี 2017 เหมือนกันนะครับ 1.6 ตัว G สีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็เช่นกันนะครับ 1.6 ตัว G เหมือนกันนะครับปี 2016 นะฮะมีตัว Vios เข้ามาด้วยนะครับ Vios ปี 2018 คันนี้ 1.5 นะฮะ 1.5 นะฮะไม่ทราบรุ่นนะน่าจะเป็นรุ่นน่าจะไม่ผิดถ้าเป็นล้อกระทะอย่างนี้น่าจะเป็นรุ่น J หรือมันจะเป็นรุ่น E เท่านั้นนะครับน่าจะเป็นรุ่น E หรือรุ่น J นะฮะ ปี 18 นะครับนะสีบรอนซ์เงินนะฮะด้านบนนะครับ Altis นะครับปี 17 1.6 ตัว G นะครับนะ แล้วก็แถวสุดท้ายนะครับคันนี้ก็จะเป็น Vios ปี 2018 นะฮะ ล้อกระทะแบบนี้น่าจะเป็นรุ่น E นะครับเบาะผ้าชายรุ่น E นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ ปี 2017 ล้อกระทะเหมือนกันนะฮะก็จะเป็นรุ่น E นะประมาณนี้นะฮะ8ลำนะครับราคาก็ ต้องดูอีกครั้งหนึ่งว่าเขาตั้งราคาเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นในส่วนของรถ Altis เนี่ยเรามีราคาอยู่ประมาณ 400,000 ต้นๆนะ 400,000 กลางๆนะฮะ ส่วนที่เป็น Vios เนี่ยนี่อยู่ประมาณ 300,000 ปลายๆนะครับ นะ38 39 ประมาณนี้นะฮะ นะครับเข้ามาแล้วนะครับกับเทรลเลอร์นะครับ1เทรลเลอร์ นะสวยสวยเลยสวยสวยทุกคันนะฮะเป็นรถหน่วยงานนะครับเป็นรถหน่วยงานคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะฮะ สบายใจได้เลยในเรื่องของตัว maintenance ในเรื่องของการเก็บงานต่างๆนะครับสบายใจได้เลยนะสามารถตรวจสอบในเรื่องของตัวเลขไมล์ตัวรถโครงสร้างจากโชว์รูมได้เลยนะครับ พอรถทุกคันของเรานะครับคัดรถสวยคุณภาพเกรดเอดังนั้นโครงสร้างของเราต้องซีเรียสนะฮะเราเปิดกิจการในเรื่องของตัวขายรถมือสองมา 22 ปีนะครับหายห่วงเรื่องโครงสร้างอย่างแน่นอนนะฮะเราไม่มีการเอารถนะ สภาพที่แย่สภาพที่ย้อนแมวหรือผ่านการตัดต่อไม่มีอย่างแน่นอนหายห่วงนะครับเรามี feedback นะอย่างดีจากผู้ลูกค้า ที่เข้ามาซื้อกับเรานะครับนะ feedback กลับมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะในเรื่องของตัวโครงสร้างของรถการใช้งานได้ดีบริการหลังการขายนะฮะ เดี๋ยวผมจะข้ามอีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะดูรายละเอียดกว้างขึ้นนะครับ มุมกล้องจะได้กว้างขึ้นแต่ว่าวันนี้รถค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ ข้ามยังไม่ได้เลยนะฮะ สวยๆเลยนะครับนะ รีบมาจับจองกันได้เลยนะครับกับรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ8ลำนะครับ8ลำนะ8คันนะครับนะมี8คัน3คันเป็น Vios นะฮะที่เหลือก็จะเป็น Altis 5คันนะฮะสีบอลเงินรอบนี้มาสีบอลเงินหมดเลยนะครับไม่มีสีอื่นเลยนะสีบอลเงินหมดเลย นะครับก็มาชมนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ได้นะฮะเดินทางเข้ามาสอบถามข้อมูลรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้วันที่29นะฮะวันที่30วันนี้ฮะ วันที่30เดือน5นะครับของปี22หรือปี65นั่นเอง นะครับแบบนี้เลยนะ รถสวยโครงสร้างเดิมนะครับต้องเพชรยนต์เท่านั้นนะครับสวยๆเลยนะมุมนี้ก็จะเห็นการชัดเจนนิดนึงนะในเรื่องของตัวรถนะฮะก็รถของ Altis นะครับรถของ Vios นะฮะจากหน่วยงานของ Cat Telecom นะครับเป็น Cat นะน่าจะมาจาก Cat ส่วน Altis นะครับน่าจะมาจากของหน่วยงานเหมือนกันนะครับยังไม่ได้ติดป้ายอะไรนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นของหน่วยงานนั่นแหละครับนะสวยๆเลยนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับรีบๆเข้ามานะครับรีบๆมาจับจองได้เลยนะฮะ นะมี8คันนะครับนะป้ายทะเบียนผมขายต้นคลิปอยู่แล้วนะครับมีป้ายทะเบียนเรียบร้อยต้นคลิปนะฮะ ก็สามารถที่จะมาชมนะฮะติดต่อผมเสวังนะครับ 0621837570 นะครับเบอร์ผมเองนะฮะติดต่อผม add ไลน์ได้โทรหาพูดคุยกันได้เลยนะฮะในเรื่องของตัวรายละเอียดของรถนะฮะ ไม่น้อยอย่างแน่นอนนะครับนะ8ลำเนี่ย8คันนี่ไม่น้อยๆนะฮะรีบๆจองเข้ามาได้เลยนะครับนะวันนี้ก็ ปิดคลิปก่อนนะฮะเดี๋ยวไปถ่ายรูปไปถ่ายคลิปต่อนะฮะ นะครับขอตัวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ